ณเขตปกครองตนเองที่ชื่อว่าทิเบตได้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกำลังตามหาหมาตัวหนึ่งที่พวกเขาเชื่อว่ามันคือซุปเปอร์หมาอายุสามร้อยปีตัดมาที่วัดแห่งหนึ่งที่กำลังสวดมนต์ทำวัดเช้ากันอยู่และเทพแห่งหมาตัวนี้ที่กำลังทำวัดเช้าอยู่เช่นกันแม้แต่หมายังบรรลุในธรรมเขามีชื่อว่ากิแยโคชื่อเรียกโคตรยากเรียกโคละกันเขาเป็นหมาสายพันธุ์ Old English Sheepdog ชื่อสายพันธุ์ก็ยาวเข้าไปอีกและในขณะที่โคกำลังทำวัดอยู่จู่ๆเณรน้อยก็มาชวนเขาออกไปวิ่งเล่นซะอย่างนั้นตะบะแตกไม่ทำวัดและอยากวิ่งเล่นกิเลสเข้าครอบงำและมันทำให้โคโดนพวกคนเลวจับตัวไปโดยทันทีไม่น่าตะบะแตกเลยกูตามมาที่พระเอกของเราเขาชื่อเดฟดักลาสมีอาชีพเป็นทนายที่ไม่สนความสุขผิดแค่เพียงคุณมีเงินจ้างเขารับรองคุณชนะคดีตีพุงสบายๆโคตรเลวและในขณะนั้นก็มีน้องหมาตัวหนึ่งที่กำลังยืนเยี่ยวบนสนามหญ้าหน้าบ้านของพระเอกมันทำให้เขาโมโหสุดๆเพราะเขานั้นไม่ชอบหมาและนี่คือนางเอกของเราเธอชื่อรีเบคก้าดักลาสเธอนั้นมักจะโดนพระเอกหลอกอยู่เสมอเพราะพระเอกของเรานั้นเป็นคนบ้างานมากจนไม่มีเวลาให้ครอบครัวได้แต่เลื่อนนัดวันสำคัญต่างๆของครอบครัวเพราะติดงานและนี่คือลูกชายของพวกเขาที่พยายามทำตามใจพ่อของเขาเขาชื่อจอร์จและลูกสาวที่ไม่ชอบงานของพ่อเธอเธอชื่อคารี่เวลาต่อมาพระเอกก็มาว่าความให้กับลูกความของเขาที่ชื่อโทนี่สตาร์กอ้าวมาได้ไงวะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนี้เขาชื่อด็อกเตอร์โคแซกเขาเป็นตัวแทนของบริษัทที่ถูกประชาชนกล่าวหาว่าบริษัทของพวกเขานั้นทำการทดลองเกี่ยวกับสัตว์แต่พระเอกก็ว่าความฝั่งของบริษัทก็นั่นแหละถูกผิดไม่สนลูกความกูต้องชนะและถ้าหากชนะพระเอกจะได้เป็นอัยการคนต่อไปอย่างเลวเวลาต่อมาแซกก็กลับมาที่บริษัทและนี่คือผู้บริหารถือหุ้นใหญ่ชื่อสตีฟแลนด์เขาก็ถามกับแซกนะครับว่าการทดลองหมาเป็นยังไงบ้างใช่แล้วล่ะครับบริษัทของพวกเขาทดลองสัตว์จริงๆและพวกเขาเป็นคนสั่งให้จับตัวของโคมาเพื่อทดลองทำเซรุ่มที่จะช่วยยืดอายุของมนุษย์แต่พวกเขาก็ยังทำไม่สำเร็จนะครับก็ดูสัตว์ทดลองแต่ละตัวมีทั้งคางคกหัวหมาลิงเห่าได้หนูก็เห่าได้กระต่ายยังเห่าได้ส่วนนี่งูเห่าของแท้เห่าได้จริงๆแถมแม่งหางปุยเหมือนหมาซะอีกเอาเข้าไปไม่จำเป็นต้องผลิตเซรุ่มหรอกแค่เอาพวกมันมาโชว์ก็รวยแล้วในขณะเดียวกันที่นอกบริษัทพวกประชาชนก็มาประท้วงนะครับบริษัททรมานสัตว์ชัดๆแล้วรวมไปถึงคารี่ลูกสาวของพระเอกที่มาประท้วงด้วยเช่นกันแต่ก็นั่นแหละพ่อของเธอก็บังคับให้เธอกลับบ้านเพราะโดนลูกหักหน้าแต่เธอก็ไม่ไปหรอกครับและในขณะนั้นไอ้สองอัจฉริยะสมองงั่งสองตัวนี้ที่กำลังทดลองหมาเขาทั้งคู่ก็โดนหมาหลอกโคตรโง่มันทำให้โคสามารถหนีออกมาจากห้องแลบได้และก็บังเอิญที่โคก็ดันไปเจอกับคารี่และแฟนหนุ่มที่แอบเดินเข้ามาที่บริษัทนี้พอดีเขาทั้งคู่ก็เลยพาโคกลับมาที่บ้านของพระเอกเวลาต่อมาพระเอกก็กลับมาที่บ้านนะครับและมันทำให้เขามาเจอกับโคที่นั่งหน้าสลอนอยู่ในบ้านของเขาและแน่นอนพระเอกแม่งเกลียดหมามันทำให้เขาต้องลากโค มาไว้ที่โรงรถเพราะรังเกียจก็นั่นแหละโคแม่งก็หมั่นไส้กัดมือแม่งเลยสมน้ำหน้าและทันทีที่โคกัดเข้าไปที่มือของพระเอกเชื้อไวรัสหมาจากฟันของโคก็วิ่งเข้าไปในร่างกายของพระเอกสมน้ำหน้าแม่งอีกรอบและจากเหตุการณ์นี้มันทำให้โคต้องโดนไล่ออกจากบ้านทันทีกัดเจ้าของบ้านในวันแรกที่เข้ามาเอาเรื่องอยู่หลังจากนั้นไม่นานพระเอกของเราก็ดูเหมือนว่าเขาน่ะจะมีความผิดปกติบางอย่างซึ่งเขาก็ไม่รู้ตัวนะครับนางเอกก็มาคุยเรื่องของลูกชายที่ตอนนี้ผลการเรียนของเขาตกอย่างหนักแต่พระเอกก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับลิ้นแม่งพันกันนางเอกก็วีนแตกสิครับและก็เหมือนเดิมพระเอกก็วาดฝันให้เธออีกแล้วบอกจะทำนู่นทำนี่จะพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เหมือนเดิมแต่อาการของเขาก็แปลกขึ้นเรื่อยๆแม่งเกายิกๆเลยเช้าวันต่อมาก็นั่นแหละแปลกขึ้นเรื่อยๆพระเอกก็ไล่งับชายเสื้อของตัวเองและเขาก็ได้ยินคลื่นความถี่ที่ดังมาจากหูฟังของลูกชายแถมจมูกของเขายังดีขึ้นแบบสุดๆแม่งได้กลิ่นทุกอย่างจากนั้นเขาก็นั่งกินข้าวกับจอร์จมิติใหม่แห่งการกินข้าวกับลูกจอร์จนี่ถึงกับงงเลยนะครับดูท่ากินของพ่อเขาสินี่กูเรียนแย่ถึงขนาดที่ทำให้พ่อกูอาการหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนั่นแหละอาการแม่งออกชัดขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการวิ่งไล่หมาที่มาเยี่ยวหน้าบ้านการโต้ลมขณะขับรถหมาชัดๆเวลาต่อมาพระเอกก็ได้ไปว่าความตามเวลานัดและก็เป็นไปตามความคาดหมายเขาคาบเอกสารมาให้แซกแถมยังขู่คำรามใส่ทนายฝั่งตรงข้ามเท่านั้นยังไม่พอผู้พิพากษาก็โดนคำรามใส่ด้วยเอาเข้าไปชีวิตพังเพราะหมามันทำให้ผู้พิพากษาต้องสั่งให้ทุกคนพักครึ่งซะก่อนที่พระเอกจะไล่กัดเธอแม่งอาการอย่างหนักพอออกมาจากศาลพระเอกก็มาเข้าห้องน้ำนะครับและดูท่าเยี่ยวดิแม่งชัดเลยจากนั้นก็เหมือนพระเอกจะรู้แล้วนะครับว่าทั้งหมดมันเกิดจากไอหมาตัวนั้นตัวเดียวเขาก็เลยมาหามันที่สถานที่กักกันหมาจรจัดและพอเขาได้มาคุยกับโคซึ่งแน่นอนคุยไม่รู้เรื่องแต่มันกลับทำให้เขากลายเป็นหมาซะจริงๆโคตรเท่ทันใดนั้นผู้คุมก็นึกว่าพระเอกที่กลายเป็นหมาเนี่ยเป็นหมาที่หลุดออกมาเขาก็พยายามจะจับพระเอกนะครับแต่ถึงจะเป็นหมาเขาก็ยังพอจะฉลาดอยู่ทำให้เขาหลบหนีออกไปได้และพอเขาวิ่งไปเจอกับหน้าจอทีวีที่มีหมาอยู่ในหน้าจอมันทำให้เขารู้แล้วนะครับว่าเขาเป็นหมาไปแล้วแต่เขาก็ยังคิดว่าเขาน่ะฝันไปและก็นั่นแหละเจ็บสิครับเพราะมันคือความจริงในขณะเดียวกันที่สถานกักกันหมาจรจัดไอ้สองคนงั่งมันก็มาเอาโคที่โดนขังอยู่ที่นี่กลับไปทดลองที่ห้องทดลองนะครับมันยังตามมาเอาอีกตามมาที่พระเอกที่วิ่งตรงมาที่บ้านของเขาเขาก็พยายามจะสื่อสารกับลูกของเขานะครับแต่ก็นั่นแหละยิ่งพยายามพูดก็ยิ่งน่ารำคาญเห่าอยู่นั่นแหละพระเอกก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้านและงัดของเล่นออกมาเพื่อจะเรียงตัวอักษรบอกกับลูกของเขาว่าหมาตัวนี้คือพ่อของพวกเขาแต่พวกเด็กๆกลับรีบเก็บของเล่นแม่สนจริงๆนะเจ้าหมาจากนั้นจอร์จก็พาพ่อหมาไปเดินเล่นที่สวนและพอไปถึงหมาทุกตัวมันก็เดินต่อคิวมาดมตูดเขานะครับตามสไตล์ของหมากินอโรมาเทอราพีทันใดนั้นจอร์จก็ชวนพ่อหมาเล่นจานร่อนพระเอกก็พยายามจะบอกนะครับว่าเขาไม่เล่นแต่ก็อย่างที่เห็นร่อนปุ๊บวิ่งไล่งับปั๊บและไม่ว่าจอร์จจะขว้างไปกี่ทีพ่อหมาก็วิ่งไปรับเหมือนเดิมไหนบอกไม่เล่นและการที่พระเอกของเราเป็นหมามันก็ทำให้เขารู้นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วจอร์จนั้นลำบากใจในการที่จะต้องเข้าชมรมรักบี้เพื่อให้พ่อของเขานั้นภูมิใจ เวลาต่อมาที่ครอบครัวของเขาพวกเขาต่างก็รอพ่อของเขาที่บอกว่าวันนี้จะมาทำอาหารให้พวกเขากินชอบให้ความหวังแต่ไม่สามารถทำได้แต่รอบนี้สุดวิสัยจริงๆเพราะว่าเขามาแล้วแต่มันเป็นเพราะเขากลายเป็นหมาและพอถึงเวลานอนนางเอกก็พาเขามานอนที่โรงรถนั่นก็เพราะว่าเธอกลัวว่าสามีของเธอจะกลับมาและต่อว่าว่าเธอเอาหมามานอนในบ้านนั่นไงเพราะว่าเกลียดหมาเลยโดนไล่ออกมานอนนอกบ้านและในขณะที่พระเอกกำลังหลับไปทันใดนั้นพระเอกก็กลับมาเป็นคนเหมือนเดิมและแน่นอนเขาก็เดินเข้าไปในห้องนอนและบอกกับเมียเขาว่าเขากลายเป็นหมาเออหมาหัวเน่าออกไปนอนนอกบ้านซะใครมันจะเชื่อเช้าวันต่อมาพระเอกก็กลับมาว่าความแล้วนะครับแต่อาการของการเป็นหมายังคงอยู่เหมือนเดิมขนาดหมาตำรวจแม่งยังรู้เลยขอดมตูดหน่อยและเมื่อถึงเวลาที่เขาทำการซักโจทย์ก็เหมือนเดิมนะครับเละและไอ้โจทย์คนนี้มันก็บอกนะครับว่ามันแอบเข้าไปที่บริษัทของแซกที่นั่นมีสัตว์แปลกประหลาดถูกขังอยู่ในกรงมากมายและก็มีหมาตัวหนึ่งขนยาวๆตัวสีขาวและมันทำให้พระเอกรู้แล้วนะครับว่าไอ้หมาตัวนั้นที่กัดเขาจนทำให้เขากลายเป็นหมาน่าจะมาจากการทดลองของบริษัทนี้นั่นไงไปช่วยมันดันเข้าตัวซะเองเวลาต่อมาพระเอกและนางเอกก็มาหาอาจารย์ที่ปรึกษาของลูกชายเขาเพราะว่าเกรดของจอร์จตกลงจนห่วยแตกแต่ก็นั่นแหละยังไม่ทันได้สาระอะไรเลยจู่ๆพระเอกก็บังเอิญมองออกไปนอกหน้าต่างทำให้เขาเห็นน้องเหมียวเหงาและมันก็แน่นอนไล่แมวสิครับอาการของหมาเข้าสิงเรียกได้ว่าระเนระนาดแม่งเดือดร้อนชาวบ้านชาวช่องหมดแม้แต่คนเฒ่าคนแก่ก็โดนชนจนกระเด็นกระดอนอย่างโหดและผลสุดท้ายเขาก็กลายเป็นหมาอีกแล้วแต่นั่นยังซวยไม่พอเขาโดนเจ้าหน้าที่จับหมาจรจัดจับไปอีกตามมาที่ห้องทดลองไอ้สองตัวงั่งมันก็บอกกับแซกนะครับว่ามันสองคนสามารถสกัดเซรุ่มได้แล้วแต่ยังไม่ได้ทดลองกับคนสักคนไอ้แซกมันก็ดีใจจัดและจะรายงานให้กับเจ้าของบริษัททราบทันทีในขณะเดียวกันที่จอร์จเขาก็มารับพระเอกออกจากที่กักกันวนเวียนอยู่แถวนี้แหละวันๆและวันนี้ก็เป็นวันที่จอร์จจะต้องลงแข่งให้กับทีมรักบี้พอดีและพอถึงเวลาแข่งก็เหมือนกับว่าเขาน่ะจะไม่รู้เรื่องรักบี้เอาซะเลยก็ไม่ได้ชอบอะนะและมันทำให้เขาโดนถล่มเละเพราะว่าอันที่จริงแล้วเขาชอบการแสดงละครมากกว่าพระเอกก็เลยรู้แล้วนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ได้รู้จักลูกเขาเลยเวลาต่อมาที่บ้านของพวกเขาพระเอกก็ได้ยินลูกสาวของเขาคุยกับแฟนหนุ่มว่าพวกเขาทั้งคู่แอบขโมยเจ้าโคมาจากบริษัทของไอแซคและมันทำให้พระเอกแน่ใจทันทีว่าที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะบริษัทเวนี่แน่นอนทันใดนั้นจอก็มาบอกกับคารี่ว่าเขาจะสั่งพิซซ่ามากินเพราะว่าวันนี้พ่อกับแม่จะไปกินข้าวนอกบ้านและมันทำให้พระเอกนึกขึ้นได้ว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเขาทั้งคู่นั่นแหละเป็นหมาจะไปยังไงเขาก็เลยคาบดอกไม้ไปที่ร้านอาหารที่นางเอกได้นัดเขาไว้มันทำให้นางเอกที่นั่งรอเขาอยู่ที่ร้านเห็นหมาคาบดอกไม้มารอเธออยู่ข้างนอกมันทำให้เธอนั้นเสียใจสุดๆที่พระเอกส่งหมามาแทนเออเป็นใครใครก็เสียใจผัวในร่างหมาและพอถึงเวลาที่เขานอนหลับก็เหมือนเดิมนะครับกลายเป็นคนซะงั้นเขาก็เลยเข้าไปที่ห้องนอนที่เมียเขานอนอยู่และเขียนจดหมายขอโทษเธอจากนั้นพระเอกก็ตรงมาที่บริษัทเวนนั่นเขาก็พยายามจะแอบเข้าไปในนั้นนะครับแต่ก็เข้าไปไม่ได้ตัวใหญ่เกินไป ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นคนไร้บ้านคนหนึ่งที่เข็นรถมาพอดีเขาก็เลยจ้างคนไร้บ้านคนนี้เอากิ่งไม้เนี่ยปาไปตรงนู้นหน่อยและคนไร้บ้านคนนี้มันก็ขว้างแบบงงๆนะครับและมันทำให้พระเอกวิ่งสี่ขาไปคาบไม้มาอย่างรวดเร็วไอ้คนไร้บ้านนี่ก็หมื่นตึบอะไรของมันวะเป็นคนดีๆไม่ชอบอยากเป็นหมาแต่เขาก็ยังไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับเขาก็เลยคาบไม้มาให้คนไร้บ้านอีกรอบและบอกให้เขาขว้างแรงๆก็นั่นแหละมันก็ขว้างไปแบบงงๆเหมือนเดิมแล้วรอบนี้พระเอกสามารถแปลงร่างได้สำเร็จมิติใหม่แห่งการแปลงร่างเหล่าอเวนเจอร์ยังต้องมาเรียนงานด้วยในขณะเดียวกันที่ห้องทดลองไอแซคและสองงั่งมันก็พาสตีฟแลนด์เจ้าของบริษัทมาเพื่อจะทดลองแม่งเอาเจ้าของบริษัทมาเป็นหนูทดลองเลยโคตรลงทุนแต่ทันใดนั้นไอสตีฟแลนด์มันก็ชักแงกๆเพราะยาที่ไอแซคมันฉีดให้เขาเนี่ยมันไม่ใช่เซรุ่มที่ไอสองคนนั้นผลิตขึ้นมาแต่มันเป็นยาที่จะทำให้สตีฟแลนด์เป็นอัมพาตเพราะไอแซคมันมีแผนที่จะขึ้นเป็น ซี อี โอ ของบริษัทนี้ไม่น่าเชื่อก่อนเป็นฮีโร่แม่งเคยวางยาคนแก่เออเอาเข้าไปและในขณะที่พวกเขากำลังคุยแผนชั่วกันอยู่พระเอกที่เป็นหมาช่องแอร์เขาก็ได้ยินทุกอย่างนะครับแต่ในขณะที่เขากำลังจะเดินออกไปไอ้สามตัวนั่นมันก็ได้ยินเสียงของเขาที่เดินอยู่บนช่องแอร์ไอ้สามตัวเนี่ยมันก็ไปดูกล้องวงจรปิดและพบว่าพระเอกแม่งคาบไม้และกลายเป็นหมาแม่งโคตรล้ำไอ้แซกก็เลยสั่งให้สองงั่งไปจับตัวของพระเอกมาเพื่อเอามาทดลองเวลาต่อมาพระเอกก็กลับมาที่บ้านเขาก็ได้ยินลูกของเขาคุยกันและลูกของเขาก็คิดว่าพ่อกับแม่จะเลิกกันเพราะว่าพ่อไม่ยอมกลับบ้านและมันทำให้พระเอกต้องทำอะไรสักอย่างและเขาก็เลยตัดสินใจวิ่งไปที่ของเล่นตัวอักษรเอาใหม่และคาบมันลงมาอีกแล้วแต่รอบนี้ได้ผลลูกของเขาอ่านอักษรที่เขาเรียงไว้ว่าเขาน่ะคือพ่อแต่พ่อกลายเป็นหมาและมันทำให้ลูกเขาทั้งคู่เชื่อนะครับเพราะว่าลูกสาวของเขาฉลาดมากแล้วรู้ว่าหมาที่กัดพ่อของเธอต้องโดนทดลองมาแน่ๆจนทำให้พ่อของเธอกลายเป็นหมาแต่ทันใดนั้นพระเอกก็เหมือนจะได้ยินอะไรบางอย่างจากนอกบ้านและพอเขาออกมาก็เจอไอ้สองงั่งจับตัวเขาได้แบบง่ายดายแต่ลูกของเขาก็เห็นนะครับแต่ก็ช่วยไม่ทันจากนั้นไอ้แซคมันก็มาคุยกับพระเอกนะครับว่ามันจะทำการทดลองพระเอกแต่มันก็ดันซนและแย่นิ้วไปหาพระเอกนั่นไงแย่นิ้วมากัดแม่งและหลังจากที่พวกมันทั้งสามตัวออกไปจากห้องนี้เพื่อไปทำอะไรบางอย่างพระเอกก็ถามโคว่าจะทำยังไงถึงจะกลายเป็นคนได้โดยที่ไม่ต้องหลับโคก็เลยแนะนำให้เขาน่ะทำสมาธิถึงจะแปลงร่างได้เออดีกว่าคาบไม้เยอะเลยและพวกสัตว์แปลกประหลาดทั้งหมดก็นั่งสมาธิกับเขาด้วยนะครับอย่างเท่และก็สำเร็จเขาสามารถเปลี่ยนร่างมาเป็นคนจนได้จากนั้นพระเอกก็วางแผนร่วมมือกับพวกสัตว์ทั้งหมดจนทำให้เขานั้นสามารถพาสัตว์ทุกตัวแอบขึ้นไปทางช่องแอร์ได้สำเร็จแต่ตัวเขาเองดันถูกไอ้สองตัวงั่งจับได้เพราะหนีไม่ทันแต่ก็นั่นแหละมันทั้งคู่ก็โดนลิงเห่าได้เอาปืนไฟฟ้าช็อตพวกมันล้มทั้งยืนสมน้ำหน้าในขณะเดียวกันที่โคเขาก็วิ่งหนีออกมานอกบริษัทซึ่งมันพอดิบพอดีที่พวกเด็กๆมาเจอกับเขาพอดีและคิดว่านั่นน่ะคือพ่อของพวกเขานั่นแหละครับพวกเขาก็รีบพาโคไปหาแม่เพื่อบอกว่าไอโคเนี่ยมันเป็นพ่อของพวกเขา หน้าตาไม่เหมือนกันซะอีกนึกว่าใช่ ส่วนพระเอกก็พาพวกสัตว์เชื้อสายหมาทั้งหมดเขาก็รีบขับรถไปที่ศาลเพื่อไปบอกเรื่องนี้กับทุกคน จากนั้นเขาก็โทรไปหานางเอกนะครับและบอกว่าให้พวกเขาทั้งหมดมาเจอพระเอกที่ศาลและเอาเสื้อผ้ามาให้เขาด้วย และในขณะที่พระเอกกำลังเดินทางไปที่ศาลอยู่นั้น รถแม่งก็โคตรติดเขาก็เลยทิ้งพวกสัตว์ทั้งหมดรอในรถก่อนเดี๋ยวไปศาลไม่ทัน จากนั้นพระเอกก็วิ่งไปที่ศาลแต่ก็ช้าอยู่ดี เขาก็เลยแปลงร่างเป็นหมาซะเลย ตอนนี้ไม่ต้องคาบไม้และแปลงร่างได้ตามสั่ง และพอเขามาถึงที่ศาลมันก็ทำให้ครอบครัวของเขาทุกคน เห็นว่ามีหมาอีกตัวที่หน้าตาเหมือนกันเดะแต่เมียของเขาก็ยังไม่คิดว่านั่นคือผัวของเธออยู่ดี ใครจะอยากมีผัวเป็นหมา จากนั้นพระเอกก็พยายามเห่าเป็นเสียง และบอกกับเมียของเขาว่าผมรักคุณ พร้อมกับการเปลี่ยนร่างกลับมาเป็นคนทันที และมันทำให้ทุกคนเห็นว่านั่นคือพ่อของพวกเขา จากนั้นพระเอกก็รีบใส่เสื้อผ้า เพราะว่าเขาล่อนจ้อนอยู่ ต้องรีบใส่และเดี๋ยวเข้าไปในศาลไม่ทัน และพอเขาเข้ามาที่ศาลก็ดูเหมือนว่าเขาจะโดนถอนออกจากคดี แต่ด้วยผลงานของเขาที่ผ่านมามีดีอยู่มากมาย เขาก็ยังเป็นคนที่ทุกคนไว้วางใจว่าเขาน่ะเก่ง จากนั้นพระเอกก็ทำการเบิกตัวแซกเพื่อจะซักเขา และพอเขาได้ซักถามแซกเขาก็พยายามยั่วโมโหแซกนะครับ และมันทำให้แซกแสดงอาการแปลกๆออกมา มันเป็นเพราะอาการจากการโดนพระเอกกัดแม่งกำเริบและมันทำให้พระเอกและแซกคำรามแข่งกันในศาลนั่นแหละ ทุกคนต่างก็นั่งดูพระเอกและแซกคำรามใส่กันเอาเข้าไป ผู้พิพากษาก็ทนดูไม่ได้นะครับ เลยสั่งเจ้าหน้าที่จับตัวของพระเอกออกไปจากศาลเพราะว่าเขาทั้งคู่คำรามกันหนักมาก แต่ทันใดนั้นพระเอกก็เอากระบองมาโยนให้แซกคาบ และแน่นอนแม่งก็คาบสิครับจะรออะไร หมดกันไอรอนแมนกู และมันทำให้ทุกๆคนกับผู้พิพากษาต้องตกใจ เพราะไอ้แซกมันคาบไม้โชว์ก็นั่นแหละครับ ผู้พิพากษาก็สั่งให้จับไอ้แซกในร่างหมา เอามันออกไปและขังเอาไว้ซะ เดี๋ยวมันจะไปกัดใครเข้า หางแม่งเริ่มงอกแล้ว พร้อมทั้งยังสั่งให้ปิดบริษัทของมันด้วย เดี๋ยวแม่งกลายเป็นหมากันทั้งเมือง จากนั้นพระเอกก็มาคุยกับครอบครัวของเขา และไม่สนใจงานของเขาและพอเป็นหมาก็รู้ว่างานมาทีหลังครอบครัวพระเอกก็ขอโทษลูกๆของเขา แล้วรวมทั้งเมียอันเป็นที่รัก ส่วนพวกสัตว์สายพันธุ์หมา พวกมันก็ขับรถมากันเอง แต่สภาพก็อย่างที่เห็นขับมาได้ก็บุญแล้ว เวลาต่อมาเขาก็พาครอบครัวของเขา พากันไปพักร้อนที่ทะเลตามสัญญา เพื่อที่จะชดเชยในสิ่งที่เขาเคยละทิ้งไป และมันทำให้ครอบครัวของเขากลับมามีความสุขเหมือนเดิม ส่วนโคที่มาด้วยก็โต้คลื่นอย่างสนุกสนาน แล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ